คุณแล้วครับ
ผมชื่ออ๋อนามสกุลเหรออุเบจิตครับ
ชื่อ
ชื่อวรกันครับ
วรการนุเบจิต
ครับ
บวชกี่ครั้ง บวชกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีใจครับที่ได้บวช
โดนบังคับมาหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ
เต็มใจมาเอง
ครับ
หนูยัง
แล้ว
เต็มใจมาเพื่อเงินครับ
ครั้งหน้าจะมาบวชอีกไหมครับ
บวชครับ
ทำไมครับ
ถ้าไม่บวชผมเตะนะครับ
เพื่อนครับ
มีเพื่อนชื่อนามสกุล
ผมชื่อเด็กชายอภิเชษฐ์มังกร
โรงเรียน
เทศบาล3
ชั้น
ป.4 ขึ้นป.5
4ขึ้นป.5มาบวชกี่ครั้งแล้วครับ
4 ครั้งครับ
ตอนบวชครั้งแรกเป็นไงบ้างครับ
เบื่อเฮ้ย
เบื่อครับ
เฮ้ยอย่าไปนำเพื่อนมันดิ เต็มใจมาสมัครหรือว่าโดนบังคับมาครับ
เต็มใจสมัครครับ
แล้วครั้งที่สองนะครับทำไมถึงได้มาบวชครั้งที่สองครั้งที่สามต่อ
บวชให้พ่อแม่ครับ
จริงป่ะครับ
แล้วมาบวช ปกติอยู่บ้านทำอะไรครับช่วงปิดเทอม
ไปช่วยแม่ทำลิ้นจี่ครับ
ทำลิ้นจี่
ปั่นจักรยานไปหาเพื่อนครับ
เรามาบวชนี่ดีไหมครับ
ดีครับ
มีได้รับอะไรไปบ้างครับ
ได้เตะเพื่อน
ได้ความรู้
ได้แกล้งเพื่อน
ได้ตังค์
ได้ตังค์ด้วยได้ความรู้ด้วย
ได้แกล้งเพื่อนป่ะ
ได้แกล้งเพื่อน โคตรสนุกเลย เอา ไอ้แล้ว
ไม่ได้
ได้แกล้งเพื่อนได้ถูกแกล้ง
ตบเมื่อกี้เขาเจ็บเจ็บเลย
ไอ้เก๋ไปบ้านทางนู้น อะไร
เฮ้ยทำไมเขาบวชแล้วนะ
เมื่อวานนี้สัมภาษณ์
มาตอนเราเขาบวช
แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเด็กชายวรวิทย์รังสุเวชนะครับสามเณร
โรงเรียน
โรงเรียนวัดราชโอรสครับ
อยู่ชั้นอะไรครับ
ม.2 ครับ
ไม่จีก็วืด
มาบวช กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวโดนบังคับมาเหรอครับ
มันเต็มใจมาครับ
เหตุผล
นะ
เหตุผล
อยากไอ้นี่ครับทดแทนพระคุณพ่อแม่ครับ
บวชเพื่อเอาตังค์
แล้วมาแล้วได้รับความรู้อะไรไหมครับ
ไม่รู้เลย ไม่ได้เลยสักนิดเดียว
แล้วปกติอยู่บ้านทำอะไรครับช่วงปิดเทอม
เล่นเกม
เล่นเกม
ขึ้นอยู่แล้วแต่วันเวลา
เล่นเกมเล่นเกมโคตรหนุกเลย
เล่นเกม
ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมช่วยพ่อแม่ทำงาน
โมอีก
ดูหนังโป๊
แล้วระหว่างอยู่บ้านเฉยๆกับมาบวชอันไหนดีกว่ากันนะครับ
เดี๋ยววันนี้
คนละแบบครับ
อยู่บ้าน
ดีคนละแบบครับ
เราชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อยู่บ้าน
พอๆกันนะครับ
พอๆกัน
อยู่บ้านครับ
ชอบอยู่บ้านเหรอครับ
ครับ
แล้วมาบวชทำไมล่ะครับ
ก็ถูกบังคับมา
ใครบังคับพี่มาครับ
แม่ไง
แล้วทำไมแม่ถึงบังคับมาครับ
ก็ไม่รู้ดิ
แสดงว่าอยู่บ้านซนมากใช่ไหมครับ
ครับผม โอ้
แจ๋วอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนเมืองครับ
ป
อย่าไปเข้าโรงเรียนนั้นนะเว้ย
ป .5 ขึ้นป.6 ครับ
เฮ้ยอย่าไปเข้าโรงเรียนนั้นนะเว้ย
.5 ขึ้นป .6 อายุกี่ขวบแล้วครับ
12ครับผม
เรามาอันนี้ตกลงได้อะไรไปมั่งครับนอกจากเงินกับตังค์
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยครับ
เงินกระตังก็ได้
ได้ ได้ถูกถีบฟรีหนึ่งครั้งแล้วก็ถูก
โอ้
ได้ถูกทีถูกตบหัว
ตบหัว แบบเนี้ย
โห
เราได้ความรู้อะไรไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีเลยเนี่ยถูกตบไปเกี้ย ได้ของฟรีเยอะแยะเลย ต้องการด้วย
แล้วอยู่บ้านปกติทำอะไรครับ
เล่นเกมดูหนังฟังเพลงเล่นกีตาร์
อยู่กับเพื่อนอยู่กับดังก็ไปกินไอติมได้
อยู่กับแม่ ไอติม มีอะไรตอบเนี่ย
ไม่มีแล้วครับ
โอ้ ผมแจ๋ว
ไอ้บ้าไอ้บ้ามา
จ้ะ
โอ้ อุ้ยไอ้
เอาเลยเอาเลย
รีบเพลงด้วยโอ้ย
โอ้ย
อ้าวปั๊มไปไหนอะ
เด็กชายจรัญยุทธ
นามกุล
สกุลสมบัติ
อ๋อ
สมบัติเยอะไหม
บ้านอยู่แถวนี้ป่ะครับเนี่ย
แถวนี้ครับ
ดาวระเบิดไปป่าบ้าน
โอ้อย่าเลยครับ
แนะนำตัวครับชื่อนามสกุล
ผมสามเณรณัฐพลรัตดาวันครับ
อายุ
อายุ12ครับ
ชั้น
ชั้นป.6 ขึ้นม.1 ครับ
โรงเรียน
วัดปรกสุธรรมารามครับ
บวชกี่ครั้งแล้วครับ
5 ครั้งครับ
5 ครั้งครั้งแรกมาบวชอายุเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกบวชอายุ
2 ขวบ
2 ปี
ครั้งแรก
2 ปีกับอีก5 ขวบ จริงปะพี่เบิร์ด
ไม่ บวชตั้งแต่อายุไอ้นี่
กูตั้งแต่ขวบตอนนี้
10 ขวบครับ
ขวบตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับตอนบวชครั้งแรก
ชักเข้าเลย
เครียด
ครั้งแรกก็ ชอบครับ
ชอบแล้วอะไรที่ตัดสินใจมาบวชครั้งที่สองถึงมาถึงครั้งที่ห้าเนี่ยครับ
ทำไมพี่ถึงชอบผมโคตรเบื่อ
มีคนอยากว่าวาย
ไอ้บุ๊ดไง
มีเพื่อนครับ
มีเพื่อน
ไอ้บุ๊ดอะ
ได้
ไอ้บุ๊ดอะ
ให้เกิดความรัก
เมื่อคืนอะ
โอ้เอ็กซ์
แล้วก็
แล้วได้รับอะไรไปบ้างครับจากการมาบวช
เต้นแอบกินมาม่าด้วย เต้นใส่
ได้นั่งสมาธิเดินจงกรม ทำประเช้าทำวัดเย็น ทำความสะอาดวัดครับ
แล้วถ้ามีโอกาสจะมาบวชอีกไหมครับ
ถ้าได้ก็ดีครับ
bye bye เลย ผม bye bye
เพราะ อะไรเอ่ย
เพราะว่าเขาไปอยู่กรุงเทพแล้ว
เพราะปีนี้อาจจะไม่ปีหน้าอาจจะไม่บวช
อ้าวเราบอกได้ก็ดี
พี่เบิร์ดเขาจะไปกรุงเทพ
จะไปกรุงเทพเหรอครับ
ครับ ปรากฏว่า
คิดว่าเอ้ย คิดว่าสวดมนต์มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ความรู้แล้วความรู้
ช่วยจำครับ
ตอนนี้เสียงตอบรับจากไม่ก่อน
โอ นมาเดี๋ยวสัมภาษณ์เองเลยมา
กรุณาติดต่อใหม่
บอกผมดีว่ามา
เรียกใหม่คุณเรียกไม่ทำไมต่อได้ในขนาดนี้
ถามผมดีกว่ามา
Sorry, it's not away.
Sorry, it's well.
อ่ะตุ่มตามการสวดมนต์มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ถูกตรงครับ
อย่างนั้นครับ
ไอ
สวดให้พ่อแม่ครับให้พ่อแม่มีบุญ
โม้เลยครับ
อ้าว พี่รุ่นครับ
ได้รู้ภาษาบาลีครับหนึ่ง
อ้าวยังไม่จบหนึ่ง
สอง
อะไรอ่ะ
ได้นี่
แผ่บุญแผ่กุศลครับ
ใช่ครับแล้วสามนี่เราจะให้ฝึกเด็กๆอ่านหนังสือด้วยครับ
การสวดมนต์ได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
การสวดมนต์ ทำให้เรารู้สิ่งที่เราไม่เคยรู้ครับแล้วก็คำแปลของมัน
วุฒิการสวดมนต์ได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
เราจำเอาไปท่องได้ครับ
มันจะเกิดผลดีกับตัวเองครับ
จะไปไหนเล่า
ไอ้บุเต้
การสวดมนต์ได้ประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ไม่รู้ครับ
เราปกติทำอะไรบ้างครับมาบวช
เล่นอย่างเดียวครับ
ตัวหัวใจมาครับ
เอาแต่ตัวกับ
มีอะไรทำบ้างกิจวัตร
เหลือ
ทำ
เหลือแต่นั่นกับ
อะไรบ้างอะ
กับเด็กเตะหมาถ้าผู้หญิงไต่งมกุ้งปีเนี่ย
มีอะไรบ้าง
เล่น
เล่น เอาที่เป็นประโยชน์ดิทำอะไรบ้าง อ่านหนังสือ แล้วการสวดมนต์นะ อ่านหนังสือไหมครับ แล้วอ่านออกไหมครับ ออก เราได้ประโยชน์ไหมครับโรงเรียน
วันครับ
ม
1ขึ้นม.2ครับ
บวชกี่ครั้งแล้วครับ
4ครับ
4 ครั้ง บวชครั้งแรกอายุเท่าไหร่ครับ
15ครับ9ครับ
9 ขวบตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับตอนบวชครั้งแรก
รำคาญครับ
ฮะ
เขาบวชปีเดียว
แล้วพอบวชครั้งที่สองเหตุผลเพราะอะไรครับถึงตัดสินใจบวช
ไม่รู้
แล้วตอนมาบวชโดนบังคับมาหรือเปล่า
เปล่า
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาบวชเอง
อยากบวชอยากเจอเพื่อน
อยากเจอเพื่อนอยากบวชแล้วตอนความรู้สึกครั้งสองกับครั้งแรกต่างกันไหมครับ
ต่างเยอะครับ
ยังไงบ้างครับ
บอกไม่ถูก
แล้วครั้งนี้กับครั้งแรกอ่ะ
แตกต่างกันเยอะ
ดีหรือว่าไม่ดีที่แตกต่าง
แย่ลงครับ
แย่ลงทำไมเหตุผล
ไม่ต้องรู้หรอก
อ้าวจะได้ไปปรับปรุงเขาได้ไปปรับปรุง
เฮ้ยโอม
เร็วแย่มันเหตุผลเพราะอะไรถึงแย่ลง
ทำตัวแย่ครับ
ทำง่ายมากเลยครับ
ทำตัวแย่โถ่เราก็นึกว่าโครงการแย่ แล้วมีโอกาสมาบวชอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมครับ รำคาญ
อาจารย์
แล้วการสวดมนต์มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทำให้เราสวดมนต์เก่งครับ
จริงเหรอครับ
อยากเห็นมีปฏิ
การสวดมนต์มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
อะไรครับ
การสวดมนต์
ทำให้เราอ่านหนังสือออก ได้มีความรู้
ชื่อเด็กชาย นรงค์ปานกลางครับ
โรงเรียน
วัดปรกสุธรรมารามครับ
อายุ
อายุ 11 ครับ
11
ครับ
อยู่ชั้นอะไรครับ
อยู่ชั้นป.5 ครับ
มาบวชกี่ครั้งแล้วครับ
บวช2ครับ
ครั้งแรกมาบวชอายุเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกก็ดีใจหน่อยครับ
แล้วครั้งสองกับครั้งแรกมีความรู้สึกต่างกันไหมครับ
ไม่ต่างกันเยอะเลยครับ
ต่างยังไงบ้างครับ
ครั้งที่2ดีกว่าครับ มีเพื่อนด้วย
มีเพื่อนดีกว่า เราได้รับความรู้อะไรจากการบวชบ้างครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิครับ
แล้วคิดว่าการนั่งสมาธิมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ทำให้เราใจเย็นครับ
แล้วสวดมนต์นะครับ
สวดมนต์ทำให้เราอ่าน ไม่หลับตอนทำวัดครับ
เราปกติอยู่บ้านทำอะไรบ้างครับ
นอนครับ
นอน เราจะมีโอกาสจะมาบวชอีกไหมครับ
มีครับ
เหตุผล
อ๋อ ทำไมดีพระอาจารย์
ถ้ามีโอกาสจะมาบวชอีกไหมครับ
อะไรวะ
มาบวชอีกไหมถ้ามีเพราะ
บวช เพราะ มีเพื่อนเยอะครับ
มีเพื่อนเยอะ ครับ
ขอให้ทุกคนมานะครับ
ชื่ออะไรครับ
ได้ชายมงคลช่วยหนึ่งครับ
อยู่โรงเรียน
วัดปรกสุธรรมาราม
อายุ
11ครับ
11 ป.อะไรครับ
ป.5 ครับ
มาบวชครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่1ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับมาบวชครั้งแรก
ดีใจครับ
เราได้รับอะไรจากการบวชครั้งนี้บ้างครับ
ก็ดีครับ ได้สวดมนต์ครับ
แล้วการสวดมนต์คิดว่ามีประโยชน์ยังไงกับเราบ้างครับ
ทำให้เรารู้สึกไอ้นี่ครับ
ฝึกอะไรไอ้นี่
มีความรู้ยิ่งขึ้น รู้สึกดี รู้สึกดีครับ
ดี เราคิดว่าถ้ามีโอกาสจะมาบวชอีกไหมครับ
มาไม่รู้ครับ มาเพราะมีครับ
แล้วปกติอยู่บ้านทำอะไรบ้าง
ช่วยแม่ทำงานครับ
แล้วระหว่างมาบวชกับอยู่บ้านอะไรชอบยังไงมากกว่ากันครับ
บ้านครับ อยู่บ้าน
อยู่บ้าน ทำไมครับ
จะได้ทำให้พ่อแม่ไม่เหนื่อยครับ
อ๋อได้ช่วยงานพ่อแม่ด้วย
ได้เล่นเกม
ได้เล่นเกมด้วย
อยากให้ทุกคนมาทุกคนนะครับ
ครับ
รีบๆหน่อยครับ อยาก